สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะนะคะ ปวดตรงไหนนะคะ ยืดตรงนั้นนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจนะคะ โยคะเบื้องต้นง่ายๆ ก็มาฝึกกับเพชรเลยนะ ขั้นตอนแรกนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะ ยืดอกขึ้นนะคะ หลับตานะคะ ทำสมาธินะคะ แล้วก็มือข้างขวามาจับที่ขมับนะคะ แล้วค่อยๆ ยืดคอนะคะ บ่าไหล่ เพชรต้องนะคะ ฝึกเป็นประจำทุกวัน เพราะว่างานของเพชรจะหนักมาก จะใช้นะแขนคอบ่าไหล่นะคะ มีปัญหาทุกๆ วันเลยนะคะ เราก็จะหาจุดที่มีปัญหา ค่อยๆ ดึงศีรษะลงมา 45 องศา แล้วก็สลับข้างกันไป นำมือซ้ายมาจับที่นะคะ ขมับนะคะ หรือว่าเหนือหูนั่นเองนะ อยากจะได้ยืดนะคะ ด้านนี้ยืดตรงบริเวณไหปลาร้าหรือว่าคอด้านข้าง แล้วก็ก้มศีรษะลงไป กดลงไปหมุนหาจุดกดเจ็บนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปมือประสานกันวางที่ท้ายทอยนะคะ ค่อยๆ เปิดไหล่ขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะ นำศอกทั้งสองนะคะ มาชิดกันแล้วก็เปิดออกเป็นการยืดตรงบริเวณหน้าไหล่ ช่วงหน้าอก ใครที่หายใจติดขัดปวดช่วงหน้าอกเนาะ ท่านี้ช่วยได้ แล้วค่อยๆ ก้มศีรษะลงไป แล้วก็ค่อยๆ นะ โน้มนะคะ ไหล่ทั้งสองลงมา ขยับซ้ายขยับขวา หาจุดกดเจ็บยาวไปถึงกระดูกสันหลังเลยทีเดียว หายใจเข้าและหายใจออก ยืดขึ้นมามือประสานกันนะ เอียงลำตัวไปด้านซ้ายไกลๆ นะคะ หายใจเข้าหายใจออกเพื่อยืดตรงบริเวณนะคะ ใต้รักแร้ลงไปถึงบริเวณข้างลำตัว ใครที่มีตัวตึงตัวแข็งนะคะ แล้วค่อยๆ ยืดแขนยาวๆ ศอกอีกข้างวางติดพื้นแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งฝึกทุกวันจะดีมากๆ สลับกันหายใจเข้าหายใจออกมือประสานกัน เอียงไปอีกข้างหนึ่ง ค่อยๆ ยืดนะคะ ศอกวางติดพื้น แล้วก็ยืดแขนนะคะ ข้างซ้ายไปไกลๆ เลย กลับคืนมาแบบนี้นะคะ ใครมีเวลานะคะ 10-20 รอบได้เลยนะคะ เพื่อนๆ จะรู้สึกว่าการยืดแบบนี้จะได้ผลดีมากๆ นะคะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกมือประสานกันด้านหลังนะดึงแขนดึงมือยาวๆศีรษะก้มติดพื้น โอ้แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวานะคะจะได้ยืดตรงบริเวณหน้าไหล่สะบักได้ดีมากๆค้างไว้นานๆนะคะดึงแขนไปไกลๆเลยหายใจเข้าและหายใจออกแล้วค่อยๆวางศีรษะไปด้านข้างยังยืดแขนอยู่หายใจเข้าหายใจออกวางศีรษะไปอีกข้างหนึ่งยืดแขนยาวๆใครมีเวลาค้างไว้นานๆเลยจนกว่าอาการปวดนั้นหายไปหายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะยกแขนซ้ายขึ้นมาพับศอกมืออีกข้างหนึ่งนะคะดันศอกให้มานะคะลึกๆไกลๆตรงนะคะบริเวณกลางลำตัวเลยนะคะเป็นการยืดสะบักนะเราก็ยืดตรงบริเวณใต้รักแร้ลำตัวได้ดีมากๆนะคะจะให้ยืดยาวไปอีกนะคะเอามือมาจับที่ข้อมือแล้วก็ดึงยืดยาวๆหายใจเข้าและหายใจออกยาวๆไปเลยหายใจเข้าและหายใจออกต่อไปสลับกันอีกข้างเหมือนกันเลยงอพับศอกข้างขวามือซ้ายดึงศอกให้มาลึกๆไกลๆแล้วก็เอามือมาจับที่ข้อมืออีกข้างหนึ่งดึงไปยาวๆรับรองเลยนะคะได้ผลเยี่ยมเป็นการยืดช้าๆยืดสะบักได้ดีมากๆและใครที่แขนติดหายใจเข้าและหายใจออกประสานกันดึงไปด้านหลังโอ้ท่านี้ก็ดีมากๆเลยใครมีตรงสะบักหน้าแขนแขนติดขัดนะหายใจเข้าหายใจออกดึงไปด้านหลังสลับซ้ายสลับขวานะโยคะชุดนี้นะคะปวดตรงไหนยืดตรงนั้นนะต่อไปก็นะคะเอามือประสานกันงอพับศอกแล้วก็นะคะดึงสลับกันไปแบบนี้นะคะยืดสะบักได้ดีมากๆนะคะหายใจเข้าและหายใจออกต่อไปบิดลำตัวมือนะข้างหนึ่งมาแตะที่เข่านะคะบิดหมุนลำตัวบิดลำตัวไปด้านหลังหายใจเข้าและหายใจออก ท่าต่อไปนะคะ นั่งขัดสมาธิอยู่แล้วค่อยๆนะคะ ตั้งเข่าขึ้นมาหย่อนช่องท้องลงไป ศีรษะนะคะมองไปด้านบนนะคะ แล้วก็สลับข้างกันไปแบบนี้จะได้ยืดตรงบริเวณขาหนีบขาด้านหน้านะเสร็จแล้วนะคะ เอามือวางไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้นมาเปิดไหล่ศีรษะนะคะหย่อนไปด้านหลังหายใจเข้า และหายใจออก ท่าต่อไปเอามือมาไขว้กันแบบนี้ เราจะมายืดสะบักกันแบบลึกๆไปเลย สลับซ้ายสลับขวายืดด้านซ้ายยืดด้านขวานะดึงศีรษะมานะต่ำๆนะคะ แล้วก็สลับข้างกันอีกนะคะท่านี้ก็จะยืดสะบักได้ดีมากๆนะคะ ที่สำคัญ สลับซ้ายสลับขวาจะดีมากๆ จะได้ทั้งลำตัวแล้วก็สะบัก แล้วก็ท่าต่อไปนะคะ เอามือมาด้านหลังอยู่ในท่าพนมแบบนี้ แล้วก็ก้มศีรษะลงไปนะคะ ใครที่มีแขนติดนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะพนมมือด้านหลังได้ หายใจเข้าหายใจออก แล้วต่อไปเราจะมายืด ข้อมือยืดแขนกันนำมือมาแตะที่พื้นกลางมือออกกลางนิ้วออกแบบนี้ แล้วค่อยๆดันลำตัวมาด้านหน้า ค่อยๆนะคะตามนะคะความถนัดนะ ไม่ต้องแรงนะคะค่อยๆยืดสลับซ้ายสลับขวาท่านี้จะยืดข้อมือได้ดีมากๆต่อไปนะคะเราจะยืดทีละนิ้วละนิ้วกดลงไป ตาม แรงน้ำหนักของเราเองเราจะรู้เองว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะคะปลอดภัยในการยืดนะคะ กดนิ้วโป้งลงไปติดพื้นแบบนี้ค่อยๆยืดนะคะรับรองนะคะท่านี้ยืดได้เยี่ยมมากนะคะเสร็จแล้วก็ยืดตรงบริเวณหลังมือ ใครที่ใช้งานมือมากๆสำหรับเพชรใช้ทุกวันนะคะจะปวดมากต้องใช้นะคะโยคะท่ายืดนะคะทั้งร่างกายกันเลยทีเดียว ยืดไป วาง นิ้วหรือฝ่ามือลงไปกดลงไป ทำหลายๆรอบ จนกว่าอาการปวดข้อมือปวดแขนปวดนิ้วจนหายไป แล้วก็ขยับซ้ายขยับขวา ยืดช้าๆ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกด้วยนะ แบบนี้นะคะยืดหลายๆครั้งหลายๆรอบจนกว่าอาการปวดนั้นหายไป กำมือ หมุนหมุนหมุนไป แล้วก็กางมือออกมาแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วค่อยๆพับงอศอกมาด้านหลังแบบนี้จะยืดทั้งแขนหน้าไหล่และสะบักได้ดีมากๆ แบบนี้เลย เกร็งหน้าท้องเอาไว้ ยืดไปแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกมือประสานกันยืดไปด้านหน้ายาวๆ ยืดไปด้านข้างนะคะ ยาวที่สุดนะ เป็นการยืดลำตัวด้วยด้านข้าง ยืดตรงไหนนะ แล้วก็ตอนที่เราปวดตรงนั้นก็ยืดไป หายใจเข้า หายใจออกนะคะ หมุนซ้าย หมุนขวาไปหน้า ยืดขึ้นมา หายใจเข้าและหายใจออก ท่าต่อไปพับเข่าข้างขวา แล้วก็นำมือซ้ายมาแตะข้างขวานะคะ แล้วก็ขานะซ้ายยืดไปนะคะ เปิดไปด้านข้าง แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะ แตะที่เข่า มืออีกข้างนำไปจับที่ฝ่าเท้า โอ้โห ยืดได้ยาวๆ ลึกๆกันเลยทีเดียว หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เพชรจะคว่ำหน้าลงไปก็จะยืดตรงบริเวณขาหนีบ ยืดน่องได้ลึกลงไปอีกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างเอาไว้นานๆ มือจับที่ฝ่าเท้านะคะ ดึงฝ่าเท้าให้ชี้เข้ามาในลำตัวจะได้น่องและแฮมสตริงได้ดีและด้านข้างได้ยอดเยี่ยมมากๆ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้นานเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าอาการปวดตึงนั้นหายไป อีกรอบนะคะ เอามือมาจับนะคะ ฝ่าเท้าให้มาติดกับพื้น คว่ำหน้าลงไปติดกับพื้นค่ะ เปิดไหล่ขึ้นมา หายใจเข้าและหายใจออก ดึงลำตัวกลับขึ้นมา เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดนะ แขนทั้งสองมาด้านหน้ายาวๆ เดินไป 45 องศา ฝ่าเท้ายังนะคะ หมุน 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 เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างงอ พับเข่าซ้าย มือขวาจับที่เข่าซ้าย มือซ้ายยกขึ้นมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานำมาแตะ หรือเอามานะคะ จับที่ฝ่าเท้าอีกข้างนะคะ คว่ำลำตัว คว่ำหน้าลงไป ยืดได้ลึกและยาวมาอีก หายใจเข้าและหายใจออก ค้างไว้ โอ้ เราจะรู้สึกว่าขาหนีบน่องของเราลำตัวได้ถูกยืดได้ดีมากๆ เปิดไหล่ขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ยืดลำตัวได้ดีมากๆ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก โยคะที่เพชรได้ฝึกนั้นนะคะ เป็นโยคะที่เรารู้สึกว่าตัวเองนะคะ ปวดตรงไหนเราก็ยืดตรงนั้นนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อนะทุกๆวันเราจะปวดเมื่อย เพราะฉะนั้นเพชรจะนำเทคนิคของเพชรนะคะ ปวดตรงไหนที่เพชรนะคะ มีอาการเพชรก็จะยืดตรงนั้นนะคะ จนรู้สึกโล่งสบายนะคะ ยกมือขึ้นหายใจเข้าและหายใจออกดึงลำตัวกลับคืนมา แล้วก็ยืดนะคะ มือทั้งสองไปด้านหน้าแล้วก็ 45 องศา ค้างไว้ ถ้ารู้สึกว่าปวดตึงมากๆก็สามารถค้างเอาไว้นานๆนะคะ หมุนข้อเท้า หายใจเข้าและหายใจออก ดึงลำตัวกลับขึ้นมา ท่านี้นะคะก็พลาดไม่ได้เลยทุกๆคลิปทุกๆวันนะคะ กางขาฉีกขาออกมาแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก ดันฝ่าเท้าลงไปนะ ดึงขึ้นมา ค่อยๆโยกลำตัว หมุนเอว ค่อยๆยืดตรงบริเวณขาหนีบแบบนี้ ใครยังไม่ได้ค่อยๆนะ หมุนลำตัวแบบนี้ช้าๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราค่อยๆยืดช้าๆ มือประสานกันงอพับศอก หายใจเข้าหายใจออก ก้มศีรษะลงมาติดพื้น ค่อยๆดันฝ่าเท้าลงมาชี้ไปลำตัวแบบนี้ ระหว่างนี้ที่เรานำศีรษะติดกับพื้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าขาของเราได้ถูกยืดเปิดกว้างนะคะ เพชรค่อยๆเปิดขามา ยกสะโพกขึ้นมานะคะ ยืดได้ลึกลงไปอีก หายใจเข้าและหายใจออก เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงช่วงขาหนีบน่องของเรานะคะ ได้สั้น เวลาเราทำงานจะปวดตึงมากๆ บางท่านไม่สามารถที่จะเดินหรือยืนได้เลย เราก็ใช้ท่านี้เลย เอามือทั้งสองมาแตะที่นิ้วเท้าของเรากดฝ่าเท้าลงไป จะได้ยืดยาวไปอีก หายใจเข้าและหายใจออก ผ่อนคลายสบายสบาย หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ดันขาให้เปิดกว้างไปอีก หายใจเข้า หายใจออกคางติดพื้น ดันลำตัวขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกนะคะ นำมือทั้งสองมาจับที่ฝ่าเท้าข้างขวา เปิดไหล่ขึ้นมาค้างไว้ ท่านี้ยืดทั้งลำตัว ยืดทั้งน่อง ยืดทั้งเอว สลับกันอีกข้าง หายใจเข้าและหายใจออก ท่านี้ก็ดีเช่นกัน สุดยอดมากๆ ยืดได้ทั้งหมด หายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆ นะ เอียงลำตัวมา หันหน้ามาด้านข้างนะ ค่อยๆ ขยับนะคะ หายใจเข้าหายใจออก เปิดช้าๆ หายใจเข้าหายใจออก นำมือทั้งสองประสานกัน ยกแขนขึ้น ดึงแขนยาวๆ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็นำมือที่ประสานกันมาแตะที่ฝ่าเท้า หายใจเข้าหายใจออก ศีรษะวางติดหน้าแข้ง หายใจเข้าหายใจออก อีกรอบหนึ่ง มือประสานกัน ต่อไป เราจะมายืดกันในท่าผีเสื้อ เอามือมาโอบฝ่าเท้าทั้งสองข้าง แบบนี้ ยืดหน้าอกขึ้นมา หลังตรง เอียงศีรษะทางซ้ายทางขวา หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆ วางหน้าท้องนะ ให้ไปบนฝ่าเท้าทั้งสองข้าง หลังไม่งอ ยืดตรงๆ ศีรษะติดกับพื้น โอ้ ระหว่างที่เรายืดอยู่ เราจะรู้สึกว่าขาหนีบของเราได้ถูกยืดนะคะ ปวดมากๆ อดทน อดทน ต่อไปนะคะ งอ พับเข่าขวานะคะ แล้วก็ยืดนะคะ ขาซ้ายมา แล้วเอามือมาจับนะคะ ฝ่าเท้าข้างซ้าย แล้วก็นะคะ ดันลงไป เราจะยืดหน้าขาแบบนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราปวดนะคะ ขาด้านหน้ามากๆ นะคะ เดินมือดึงฝ่าเท้ามา เราจะสลับกันอีกข้างหนึ่ง อย่าลืมนะคะ โยคะชุดนี้นะคะ ปวดตรงไหนยืดตรงนั้น เรารู้สึกว่าเราปวดหน้าขา ปวดสะโพก เราก็ยืดแบบนี้ได้เลย กดฝ่าเท้าลงไป รับรองนะคะ อาการปวดนั้นหายไปเลย หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ค้างไว้ ยังปวดตึงอยู่ก็สามารถที่จะดึงฝ่าเท้าให้ไปลึกๆเลย หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไป ยืดขาทั้งสองไปนะ นั่งตัวตรงมือทั้งสองยกขึ้นมา ประสานกันเอามือทั้งสองมาโอบที่ฝ่าเท้านะคะ ใครที่ยังมีร่างกายที่ยึดตึงเหมือนของเพชรนะคะ ก็ค่อยๆขยับลำตัวไปทางซ้ายไปทางขวา หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ผ่อนคลายนะนำหน้าผากมาติดกับหน้าแข้งขยับลำตัวซ้าย ขยับลำตัวขวานะคะค่อยขยับแบบนี้รับรองเลยนะคะว่าทุกๆคนต้องทำได้แน่นอน เอามือทั้งสองนะคะ มานวดกดยืดตรงบริเวณฝ่าเท้า เปิดฝ่าเท้าออกไป เราจะรู้สึกเลยว่าขาน่องของเรานะคะมีอาการปวดมากๆนะคะ ได้ยืดยาวนะคะฝึกบ่อยๆ ฝึกเป็นประจำทุกวันค่อยๆฝึกรับรองเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องทำได้แน่นอนเราก็นำหน้าผากมาติดที่หน้าแข้งของเราได้แล้วเราก็หายใจเข้าหายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมาผ่อนคลายต่อไปเราก็มานั่งไขว้ขาแบบนี้นะ แล้วค่อยๆนะคะ บิดลำตัวไปทางซ้ายไปทางขวานะคะรับรองเลยนะครับ เป็นการยืดบิดลำตัวใครที่ปวดหลังมากๆนะทำตามไปได้เลย ยิ่งยืดยิ่งดี หายใจเข้าและหายใจออกก้มศีรษะลงไป จะได้ยืดตรงบริเวณสะโพกแล้วก็สลักเพชรได้ดีมากๆ หายใจเข้าและหายใจออก ค้างไว้ สลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าและหายใจออกบิดลำตัว วาดลำตัวไปด้านข้าง ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา หายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆก้มศีรษะลงไป หน้าอกติดกับเข่า เราจะได้รู้สึกว่าตรงสะโพกแล้วก็สลักเพชรน่องของเราได้ถูกยืดนะคะน่องด้านข้างขาด้านข้าง หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะ หันนะคะหน้าไปด้านข้าง ยกมือขึ้นนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ มือแตะที่พื้น เขาเรียกว่าท่ามือติดพื้นก้มศีรษะลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำท่าสุนัขก้มกันแบบนี้นะคะ ก็ค่อยดันหัวไหล่ลงมา เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราปวดน่องแล้วปวดหัวไหล่ แล้วค่อยนะคะ ยกขาขึ้นมาพับเข่า หายใจเข้าหายใจออกท่านี้ก็ดีมากๆเลย ยืดลำตัวไป ยกขาขึ้นมาพับเข่า หายใจเข้าหายใจออก ท่าสุนัขก้ม หายใจเข้าหายใจออกแบบนี้ แล้วค้างเอาไว้แบบนี้นะคะ กดหัวไหล่ลงไปเน้นๆแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆนะคะ เอียงลำตัวมาเหมือนท่าแพลงค์ด้านข้างนั่นเอง มือข้างซ้ายดันที่พื้นไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วแขนอีกข้างยืดไปเหนือศีรษะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ อยู่ในท่าแพลงค์นะคะ ยืดทั้งลำตัวนะคะ แล้วก็แขนด้วยค่ะ ท่าต่อไปอยู่ในท่าคลานท่าแมวนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออกดึงหลังยาวๆ แล้วก็ค่อยๆหมุนลำตัว ท่านี้จะช่วยแก้อาการปวดหลังล่างได้ดีมากๆนะคะ หมุนหลายๆรอบเลย รู้สึกสบายและดีมากๆ หายใจเข้าและหายใจออกดึง แล้วก็หมุนลำตัวแบบนี้ หมุนหลายๆรอบนะคะ ท่าแมวนี่นะคะ จะได้ยืดสะบักนะคะ เนี่ยลดแก้อาการปวดเอวด้านล่างสะบักนะคะ เสร็จแล้วนำแขนข้างซ้ายสอดไปนะคะ ตรงลำตัวนะคะ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ตั้งศอกลงสลับกันไป เป็นการยืดสะบัก แล้วก็ยืดตรงบริเวณเส้นกล้ามเนื้อตรงท้ายทอยนั่นเอง กลับคืนมาในท่าคลานแล้วนอนลงไปแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกมือทั้งสองนะคะ มาจับที่ข้อเท้านะ ยืดนะคะ ตรงบริเวณนะกล้ามหน้าท้องนะคะ เป็นการลดนะคะ ไขมันหน้าท้อง ยืดหยุ่นตรงบริเวณหน้าอกเปิดไหล่ หายใจเข้าหายใจออก แล้ววางศีรษะลงไปแบบนี้ผ่อนคลาย รีแลกซ์หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก นำมือมาวางแนบลำตัว ค่อยๆ ยืดลำตัว เปิดหัวไหล่ขึ้นตามองนะไปบนเพดาน ปลายเท้านะคะ ค่อยๆ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออก ถ้าใครมีเวลาสามารถฝึกหลายๆ รอบได้นะคะ กล้ามเนื้อก็จะยืดยาวขึ้นนะคะ งอพับเข่าเสร็จแล้วนะคะ นอนราบลงไป ผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออก พักไว้สักครู่ พลังงานความร้อนวิ่งผ่านร่างกายไป ขยับเขยื้อนศีรษะหัวไหล่ไปได้ด้วย หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ ต่อไปนะคะ เอามือมาจับที่ส้นเท้าทั้งสอง หรือว่าฝ่าเท้าทั้งสองของเรา แล้วค่อยๆ กดฝ่าเท้าเปิดฉีกขาไปในท่านอนหงายนะคะ ใครที่มีอาการปวดเข่าตึงน่องตึงนะคะ แฮมสตริงนะคะ ท่านี้ช่วยได้ดีมากๆ เลย เราก็ได้ฝึกโยคะกันไปแล้วนะคะ ใช้เวลานะคะพอสมควร แต่ว่ารับรองเลยนะคะ ร่างกายของคุณนะคะ เจ้าจะยืดหยุ่นได้ดีมากๆ แล้วนะคะ คุณก็จะมีสมาธินะคะ นอนหลับสบายนะ ช่วยให้มีพลังในการทำงานและสุขภาพดีด้วยค่ะ อย่าลืมไปฝึกกันนะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า เพชรจะนำสาระดีๆ มาฝากกับเพื่อนๆ อีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดี มีความสุขทุกๆ คนค่ะ